สวัสดีครับวันนี้เรามา สอนวิธีการต่อไมค์ให้กับตัวลำโพง บลูทูธของเราครับ มีคนหลายคนถามมามากเลยครับพี่สอนต่อ pre ไมค์เข้ากับลำโพงบลูทูธหน่อย ผมก็ขี้เกียจจะไปหาวงจร pre ไมค์ ครับผมก็เลยไปเอาตัวนี้มาเลย ซึ่งแต่ก่อนผมว่าจะเอามาทำพวกไลฟ์สดอะไรซะหน่อย แต่สุดท้ายก็ไม่ได้ทำครับ ก็เลย กองทิ้งไว้ก็ มันก็ยังพอมีประโยชน์อยู่บ้างครับ มันก็คือตัวนี้ครับ Mic Live Stream Audio Interface คือตัวนี้มันจะเป็นมิกเซอร์ครับ มิกเซอร์ที่สามารถต่อไมโครโฟนได้ เนี่ย จะให้ดูข้างหลัง ข้างหลังมันสามารถต่อไมโครโฟนได้ 2 ตัวเลยนะ เนี่ย มันบอกไม่มีไมค์แล้วก็ dynamic mic dynamic mic น่าจะเป็นพวกไมค์ที่สัญญาณสูงสูงๆอ่ะ พวกไมค์ dynamic พวกที่มันแรงๆอ่ะ dynamic mic ก็น่าจะเป็นคือไมค์ <laughs> อธิบายไงดีวะ เออคือไมค์ที่มันมีสัญญาณ output แรงๆอ่ะให้มาเข้าช่องนี้เออแต่ถ้าเป็นไมค์กากๆไมค์กระจอกงอกง่อยเนี่ยเป็นพวกไมค์เล็ก ๆ อย่างเงี้ย ที่มันไม่มีสัญญาณอ่ะก็ให้เอามาเข้าช่องนี้ ช่องคำว่าไมค์ครับ ส่วนตรง output ของมัน มันก็จะมีเขียนว่าไอเนี่ยเห็นไหม headphone อันหนึ่ง แล้วก็ handset อันหนึ่ง ก็คือมันก็เหมือนว่ามี2 output น่ะ แล้วก็มี USB ตรงนี้ก็เอาไว้เสียบ ชาร์จแบตมัน แล้วก็พวกตัวนี้ก็จะเป็น AUX พวกว่าเอาสัญญาณ AUX เข้าอ่ะ คือมันสามารถต่อโทรศัพท์ได้ 2 เครื่องอ่ะ เมื่อก่อนคือ ถ้ามันเป็น mix สำหรับเมื่อก่อนนะที่เอาไว้ ไลฟ์สดของโทรศัพท์อ่ะ มันก็เลยสามารถต่อโทรศัพท์ได้ 2 เครื่อง แล้วก็มี AUX ด้วย เนี่ย คือหัวต่อมันจะเป็นอย่างนี้ครับฝั่งหนึ่ง อีกฝั่งหนึ่งมันจะเป็นหัวเป็นแบบว่าเอาไว้ชาร์จแบตอย่างนี้ เนี่ย โอเค เราไม่ต้องสนใจ เรามาสนใจตัวนี้ดีกว่า ก็วิธีถ้าคุณอยากจะร้องคาราโอเกะกับตู้ลำโพงบลูทูธที่คุณทำเนี่ย คุณก็ใช้ตัวนี้ได้เลย นี่ นึกออกไหม นึกไม่ออกเดี๋ยวจะให้เห็นภาพ โดยผมเอาสัญญาณ output ที่อยู่ 2 อันเนี่ย สัญญาณก็มาเข้า AUX ของตัวนี้ 1 อัน อีกเส้นหนึ่งก็มาเข้า AUX ของตัวนี้ มันก็เลยมี AUX 2 อัน นี่เข้าใจ และอีกอันหนึ่งก็เป็นไมโครโฟน เดี๋ยวเราจะลองเสียงให้ดู เช่นนี่ผมต่อไมค์แล้วเป็นไมค์จิ๋ว ผมจะลองพูดดูนะ สวัสดีครับ สวัสดี อ๋อไม่ดังไม่ดังลืมไป เดี๋ยวผมจะหยุดเพลงนี้ก่อน เดี๋ยวผมจะเปิด โหล1 2 3สวัสดีครับได้ยินกันหรือเปล่า ได้ยินไหมตอนนี้เสียงมันจะก้องๆหน่อยใช่ไหม ใช่ไหมครับ ตอนนี้เสียงจากลำโพงมันจะก้องๆหน่อย เพราะว่าตัวตรง ตัว mix ตัวนี้มันสามารถทำเป็นเอ็กโคได้เป็นลิเกได้ครับนี่ เห็นไหมตัวนี้ก็จะเสียงก้องๆหน่อยเราก็เอาไปประกาศขายของอะไรได้ครับตามตลาดนัดแบบพ่อแม่พี่น้องครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเนี่ย ตัวนี้นี่ใช้ไมค์ตัวนี้นะครับเนี่ยไมค์ตัวนี้เลยที่พูดอยู่เนี่ยแล้วก็ตัวนี้มันจะมีเอฟเฟกต์ต่างๆเช่นมีเสียงหัวเราะ <laughs> นี่ครับมันจะมีเอฟเฟกต์อย่างนี้ด้วยหรือว่าจะมีเสียง ปรับแต่งเสียงอะไรได้หลายอย่างอยู่นะครับเสียงจูบ <laughs> โอเคแล้วเราก็สามารถเอาเพลงมา ใส่ในนี้ได้ด้วยนี่สมมุติว่านี่ เห็นไหมนึกออกไหมเฮ้ยเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์เดี๋ยว ก็ คือตัวเนี้ยมันจะเป็นบลูทูธครับเราบลูทูธเห็นไหมถ้าซื้อนะครับต้องซื้อรุ่นที่มีบลูทูธนะรู้สึกมันจะมี V11 แล้วด้วยตอนนี้มันมีหลายเวอร์ชันละ อันนี้ของ V8 ถ้าเป็น V9 V10 อะไรก็ไม่รู้ละผมไม่ได้ตามข่าวนานละมันก็สามารถใช้ได้เช่นเดียวกัน คือตัวนี้มันมีบลูทูธในตัวเวลาใช้งานน่ะเราก็สัญญาณจากโทรศัพท์เนี่ยเป็นบลูทูธมาเข้าที่นี่ก่อน เนี่ยบลูทูธมาเข้าต่อกับเชื่อมต่อนี้แล้วก็เอาพุทตัวเนี้ยไปเข้ากับลำโพง แล้วก็เข้ากับไมค์เนี่ยมันก็เลยจะเป็นประมาณนี้ครับเดี๋ยวเราจะลองเพลงให้ดู นี่ครับเช่นเพลงนี้ก่อนแล้วกันมันก็จะ มีเสียงของ
ทำไมฮะวันที่กันหน่อยครับ
ลำโพงด้วยเห็นไหม อันเนี้ยเราก็พูดกันนะครับสวัสดีครับสวัสดี
เอาใจเจ้าของรถมอเตอร์ไซค์ว้าเวนะฮะ
อย่างเงี้ย
เวฟเวฟเวฟ
เฮ้อเฮ้อเฮ้ออย่างงี้หัวเราะตามมันเลยได้ครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับกับดี เจกบ
ขับเวฟแล้วอกหักฮะต้องขับมีโอฮะ
เนี่ยครับเสียงมันคล้ายๆกันเลยครับอันนี้เป็นของดีเจไข่เค็มครับพอผมพูดแล้วสัญญาณเสียงมันจะเบาลงด้วยมันสามารถปรับได้นี่เห็นไหม เดี๋ยวเสียงมันจะดัง เอาไม่ดังเว้ย โลโลโล test 1 2 3ก็จะเป็นประมาณนี้ครับนะ ถ้าเราจะร้องคาราโอเกะเดี๋ยวผมจะลองหาเพลงที่มันเป็นคาราโอเกะสักเพลงหนึ่งแล้วกัน ว่ามันได้หรือเปล่า คาราโอเกะ คาราโอเกะ เดี๋ยวผมหาเพลงคาราโอเกะที่ ไม่ค่อยดังแล้วกัน เดี๋ยวมันจะติดลิขสิทธิ์ครับมันชอบโดนลิขสิทธิ์ โอ้ ไม่ใกล้ครับหอนเหมือนกันครับ เนี่ยอย่างเงี้ยมันก็เป็นคาราโอเกะได้ครับเราก็ร้องได้เห็นไหมเคยได้พบกับใครคนหนึ่งอะไรเงี้ยเห็นไหม เราจะเร่งเสียงเร่งอะไรได้ครับ คือเราไม่จำเป็นจะต้องไป ต่อวงจรให้มันยุ่งยากครับ เราไปซื้อตัวนี้มาก็จบแล้ว เนาะ โอเค คิดว่ามันใช้ได้แล้วกัน พวกคุณก็ถ้าอยากซื้อก็ไปลองดูคลิปช่องอื่นก็ได้ เขาก็มีรีวิวกันเยอะแยะเลย ตัวนี้ V8 ตัวนี้ผมได้มาประมาณ 2-3 ปีแล้วนะ เก่ามากแล้ว ก็ไม่ได้ใช้งานเลย ก็เห็นมีคนมาถามครับ สอนต่อปีใหม่หน่อย ก็เนี่ยแหละ ง่ายสุดแล้ว โอเคนะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ